เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Steve Family กับผมไอเพนกวินนะครับ วันนี้เราก็มาต่อกับ map Waka Island 2 นั่นเองนะครับ เป็น map แนวSurvival Adventure นะครับผม ก็ part ที่แล้วเราก็เล่นไปได้ไกลพอสมควรนะ แล้วก็ ภารกิจของ map นี้ก็คือเราต้องทำ beacon ให้ได้ ซึ่งก่อนที่เราจะทำ beacon ได้เนี่ย เราต้องฆ่า Wither แน่นอนอยู่แล้วนะครับ 1 ตัว เพื่อเอาNether Star ของมันมานะครับ แต่ว่าประตูนรกของ map นี้ครับเขาไม่ให้สร้างเองครับเขาซ่อนเอาไว้ที่ที่หนึ่งครับบนเกาะแห่งหนึ่งแถวๆนี้แหละ ซึ่งเราจะต้องไปหาครับ แล้วก็เปิดประตู Nether แล้วก็เข้าไปฆ่า Wither ให้ได้ ซึ่งประเด็นของไอ map บ้านนี่ครับ คือ ตอนนี้ครับมันเป็นโหมด Peaceful อยู่ครับ ซึ่งจะไม่มีตัวอะไรออกมาตบตีไล่ฟันกับเราครับ แต่ว่า พอโหมด Peaceful มันหมดเท่านั้นแหละ มันจะมีตัวอะไรออกมาไล่ออกมาสู้กับเราแน่นอนครับ ซึ่งผมไม่อยากจะคิดสภาพเลยนะ ตอนนี้เราก็เริ่มทำการสำรวจ map นู้น map นี้ ตรงนู้นตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราได้เจออะไรหลายๆอย่างมากๆ เฮ้ย นั่นมันบ้านอะไรอะ่ะ คือตอนแรกผมไปสำรวจตรงนู้นเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เหลือฝั่งนี้ฮะ ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปกันต่อครับ โอเค ดินเราได้มาเยอะพอสมควรเลยนะไป ตอนนี้ผมอยากได้สูตรทำยา regen มากๆสำหรับน้องๆคนไหนที่ดูอยู่นะครับ อันนี้เป็น สตรีมมิ่งย้อนหลังด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ดูสตรีมมิ่งวันที่ 29 นะครับผม โอเค เพราะว่าปกติเราจัดสตรีมมิ่งเราไม่ได้ถ่ายย้อนหลังนะครับ ยกเว้นจะเป็น map ที่พี่สนใจจริงๆ ก็คือ map นี้เนี่ยนะ โอเคไปกันต่อ อึ๊บ อึ๊บ สักครู่นะครับ ขอต่อบล็อกก่อนนะ อาจจะดูเซ็งๆ แต่บอกเลยว่า <laughs> เดี๋ยวจะได้มีอะไรสนุกแน่ๆนอนครับ พอถึงเกาะทีไรนี่เป็นเรื่องทุกที ต้องตาย ต้องตาย ต้องตายตลอด ไม่รู้ทำไม โอเค เราไปกันต่อ เราต้องค่อยๆต่อบล็อกไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำไม่ระวังเนี่ยครับ เราจะตกไปตายได้นะครับ มีตัวอย่างหลายๆหลายๆหลายๆช่อง แล้วก็หลายๆคลิปให้ดูนะฮะซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันครับ โอเคครับ ไอ้เถาวัลย์เนี่ยฮะใช้แทนบันไดได้นะครับ คือมันดีมากครับ เราไม่ต้องทำบันไดด้วยครับ คือแบบหาง่ายด้วย โอเคครับ ตอนนี้เราถึงเกาะที่เป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ๆนะฮะ โอเคครับ ทำไม frame rate มันพุ่งจังเลยอะ โอ้ ได้ยินเสียงไก่ครับ โอ้ ถ้าที่นี่มาเวลา โอ้ ถ้าเรามาที่นี่เวลาแบบมีมอนเกิดแล้วคงอันตรายมากๆครับ เพราะว่ามันมืดมากๆเลยนะ แล้วก็รกมากๆด้วย เฮ้ยอะไรอ่ะ มีบันไดอยู่ทุกที่เลยอ่ะ เดี๋ยวนะเราทำ torch เพิ่มก่อน เฮ้ยน่าสนใจมากผมอยากจะสำรวจที่นี่เต็มที่ละแป๊บนึง ผมทำ torch ก่อนนะครับ โอเคครับ เฮ้ย ผมว่ามันต้องมีอะไรที่นี่แน่ๆเลยเชื่อผมดิ ต้องมีอะไรแน่ๆเลย นี่ไงมีบันไดด้วย เฮ้ยมีบ้านบนนั้นนะครับ เห็นไหมครับมันมีบ้านอยู่บนนั้นครับ มีบ้านอยู่ข้างบนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮ้ยมีบ้านอยู่ข้างบนเว้ย ผมเตรียมบันไดมาพอดีฮะไม่มีปัญหาครับ ถึงบันไดไม่ได้เตรียมมาก็ไปโดแถวนี้ได้ครับผมเห็นอยู่มีบันไดอยู่ 2-3 อัน โอเคครับโดมาฮะ โอเคค่อยๆขึ้นไปนิดนึง เราจะใช้วิธีการขึ้นด้วยวิธีการโผล่ นั่นไงอยู่ตรงนู้น ปีนต้นไม้เป็นลิงเลยรอบนี้ ทำตัวเป็นลิงแบบ ลิงจักจักนะครับผม โอเค นี่ไงมีทางไปอยู่ เจอแล้วครับ โอเคเราต่อบันไดขึ้นไปฮะ นี่ไงทางขึ้นอยู่นี่ เดี๋ยวเถาวัลย์นี่ก็รกเหลือเกินเดี๋ยวโดดไปแล้วติดฮะ ถึงแล้วครับ ข้างบนนี้จะมีอะไรเอ่ยเปิดดูสิ โอ้โห Water Control เปิด น้ำลงไปโอ้ยโอ้โหมีคนโทรมาตกใจหมดเลย เดี๋ยวนะต้องทุบน้ำให้แตกก่อนครับให้มันกลายเป็นน้ำโอเค โอ้โหอยู่ๆ frame rate ก็ตกฮะ เฮ้ยวันนี้มันมีอะไรบ้างเนี่ย มี charcoal ครับแล้วก็มี emerald โอเคครับขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ มีปัญหานิดหน่อยครับกับห้อง stream ที่สตรีมมิ่งอยู่นะครับโอเค อะไร sleeping quarter ห้องนอน โอ้โหมีไข่บ๊อบคือไข่ใครวะไอ้บ๊อบคือไข่ไม่รู้เหมือนกัน นอนแป๊บ โอ้โหแล้วมานอนอยู่บนป่าเนี่ยนะโคตรปลอดภัยเลย กูเป็น skeleton นะกูยิงพรุนแล้วเนี่ย โอเคครับ เราก็ เคลียร์ไอ้บ้านต้นไม้นี้เรียบร้อยฮะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่มีทางลงด้วย อ้าวไอ้บ้าลงแล้วขึ้นไม่ได้ กูลงมาทำอะไรนี่ โอเคครับเราต้องหาทางลงก่อน ทางนี้ทางนี้ทางลง โอเค เป็นบ้านที่โคตรจะปลอดภัยเชื่อเหอะ มีทางขึ้นมีน้ำเนี่ยไอ้น้ำเนี่ยเป็นทางขึ้นฮะ อันนี้ลงไปไหนวะ ลงไปไหนอะ อย่าบอกนะว่าโอ้มันเป็นรูลึกๆโหเดี๋ยว ไม่เอากูยังไม่อยากตายวันนี้โอ้โหอันนี้คือวิธีการหาอากาศอย่างรวดเร็วนะครับคือหาอะไรปักแล้วให้มันหลุดไปเลยทันทีนะครับแบบนี้ มันจะทำให้เราหายใจได้ฮะ โอเค โห เกือบตายบ้า อ๋อลงก่อนโอเค อ๋อโอ้โอ้นี่มัน pumpkin นี่ว่ะเอ้ยเอ้ยชอบมากเอ้ยมันเป็นของที่ผมชอบมากเลยเก็บกลับบ้านแป๊บนึง ผมมีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับคนที่เล่นมานานจะรู้นะครับว่าผมชื่อไอพัมกินนั่นเอง จะเป็นชื่อสำรองของผมเวลามีคนตั้งชื่อเหมือน โอเคครับโอเคตอนนี้เราก็สำรวจที่นี่ไปได้พอสมควรแล้วนะ ก็ปักไฟเลยเรียบร้อย มีทางขึ้นไปบ้านด้วยนะครับแล้วก็แต่มันยังมีอีกแมปยังมีอีกที่หนึ่งครับอยู่ตรงนู้นครับที่เรายังไม่ได้ไปเพราะฉะนั้นลองไปหาดูนะครับว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนั้นมันมีอะไรในกอไผ่ เฮ้ยยังมีเกาะหนึ่งนี่ว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตก ยังมีเกาะหนึ่งมีเกาะหนึ่งงั้นเราไปเกาะหนึ่งก่อน นะโอเค ปักไฟแป๊บอ๊บอ๊บ ปักไฟไว้ปักไฟปักไฟปักไฟไว้โอเค นี่ไง เกาะที่เราบอกอ่ะที่มันมีบ้านอยู่บนต้นไม้อ่ะเห็นปะเฮ้ยทำไมมันมีเมลอนอยู่ตรงนั้นด้วยวะไอ้บ้า แตงโมบ้านป้ามันขึ้นอย่างนี้เหรอ โอ้ตลกว่ะป้าเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันครับบล็อกพอว่ะพออยู่แล้วแหละ พอกันทีอะไรอย่างงี้มั้ย เราไปกันตรงนี้แหละ ตรงนี้เป็น outpost ของเราครับ เดี๋ยวต้องทำทางใหญ่ๆฮะจะได้รู้ว่านี่คือทางไปแล้วก็ปักไฟไว้เยอะๆปักไฟไว้โอเค เราจะ ไปยังเกาะทะเลทรายกันครับ ไป อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับดูผมต่อบล็อกไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ตอก แตก เอาละครับแล้วก็ต่อบล็อกมาจนถึงแล้วนะครับโอเคขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า เอาละครับไม่ได้สู้กับตัวอะไรมานานครับรู้สึกหงุดหงิดมากๆโอ้นี่มันอะไรเนี่ยเกาะสวรรค์ดินแดนอะไรเนี่ย ผมปักไฟไว้ก่อนนะเพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟเลยสักอันผมรู้เลยว่าอันตรายแน่เลย เฮ้ยอันนี้มันเหมือนแบบพาราไดซ์ส่วนตัวมากๆแบบดูน่าอยู่สุดอะไรอะ อะไรวะไม่เห็นมีอะไรเลย เหมือนเกาะส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเลยอะโคตรน่าอยู่อะจริง ผมว่าประตู Nether เนี่ยนะ แม่งต้องอยู่แถวๆนี้ จริงต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆเลย โอเคเราก็สร้างโน่นนี่นั่นไว้ก่อน จริงๆตอนนี้ควรจะเป็นน้ำตกรู้ใช่ปะเนี่ยเป็นน้ำตกลงมาอย่างเงี้ย โอเคครับ อะไรอะ แล้วมึงเอา minecart เอาไว้ตรงนี้ทำไมโอ๊ยจะออก แอปเปิลโอ้โห คุณพระ ไอ้นี่แหละที่ผมตามหาเลย ไอ้นี่เลยไอ้นี่เลย เดี๋ยวเคลียร์ของกัน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมผมเจอละสิ่งที่ผมตามหาไอ้บ๊อบคืออะไรวะอยากรู้จังเลยบ๊อบมา เฮ้ยบ๊อบ สวัสดีบ๊อบเฮ้ยบ๊อบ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 ครับพี่บ๊อบบ๊อบผมขอโทษนะบ๊อบนะบ๊อบผมขอโทษนะเพราะว่าบ๊อบเป็นคนที่ค่อนข้างเดินไม่ค่อยดีนะบ๊อบอยู่ในนี้ไปก่อน นะครับบ๊อบอย่าออกไปไหนนะบ๊อบ นะบ๊อบนะคือแบบไม่ได้ตั้งใจทำแบบนี้นะบ๊อบแต่ว่าบ๊อบเพื่อความปลอดภัยของบ๊อบนะครับ บ๊อบอยู่ในนี้ไปนะ ครับบ๊อบโอเค เพราะว่าบ๊อบมีลูกธนูครับบ๊อบต้องอยู่ในนั้นแหละฮะถูกต้องที่สุดแล้ว ไก่ทอดครับอร่อยไก่ย่างเดี๋ยวไม่ใช่ไก่ทอด ครับวิธีเดียวที่จะคุยกับบ๊อบได้คือรูนี้ฮะ เฮ้ยรูนี้ก็อันตรายเกินไปสำหรับบ๊อบว่ะ เดี๋ยวเราต้องทำให้บ๊อบปลอดภัยที่สุดฮะเพราะว่าถ้าบ๊อบไม่ปลอดภัยเนี่ยบ๊อบจะตายฮะ รูนี้ครับ รูนี้ แล้วก็อยากจะคุยกับบ๊อบก็มาเปิดกระจกเอาแล้วกัน ขอโทษนะบ๊อบเราไม่ได้ตั้งใจจะขังนายไว้แบบนี้นะแต่ว่า นายควรจะอยู่แบบนี้แหละ เอ๊บนนี้มันมีของนี่นะไปดูซิว่ามีอะไรบ้างข้างบน โดดขึ้นมา อะไรอ่ะ อ๋อที่พักของบ๊อบครับ อ๋อนี่คือที่พักของบ๊อบเหรออันนี้คือ Golden Apple นะ Apple ทองแล้วก็ Ender Chest ไอ้ยาไอ้ยา เจอของดีแล้วได้ของดีมาแล้ว Ender Chest ครับท่านผู้ชมครับ Ender Chest ฮะ วาง Ender Chest ไว้ตรงนี้แหละ ต่อไปนี้เกาะนี้จะเป็นที่พักของเราฮะ Ender Chest แล้วก็ใส่ของลงไป โอ้ยสุดยอดได้ของมาแล้วรู้สึกสบายใจมากเลย อันนี้เดี๋ยวไปปามังกรนะอันนี้ไปปาใส่มังกร แล้วก็ไม้นี่ก็เยอะแยะเหลือเกินหลากหลายชนิดมากเราต้องเอาไปทำของก่อนฮะ จะได้ ไม่เปลืองที่โอเคแล้วก็ ใส่ไว้ใน Ender Chest ครับ คอสจะหมดแล้วฮะต้องสร้างเพิ่ม คราฟเพิ่มฮะ โอเค ไป let's go เหลืออีกหนึ่งเกาะครับคือเกาะเห็ด ซึ่งไม่มีความคิดว่าจะไปทำไมเลยฮะ เดี๋ยวผมขุดไอ้นี่ก่อนขุดหิมะก่อน เพราะหิมะเดี๋ยวเอาไว้ปามังกรแน่นอนฮะปาใส่ไอ้เพชรที่อยู่บนมังกรเพราะว่าธนูนี่เอาไม่อยู่แน่ๆเลย โอเค บ๊อบครับเดี๋ยวบ๊อบรอผมตรงนี้นะครับบ๊อบเดี๋ยวผมมีธุระจะมาคุยกับบ๊อบนะครับก็บ๊อบก็รอผมแป๊บหนึ่งนะครับ นะ โอเคเก็บเข้าไป ปึ๊บก็คราฟมาให้เรียบร้อยแล้วก็ผมคิดว่าครับตอนนี้ไม้เราไม่มีเรามีน้อยมากๆเลยแล้วเดี๋ยวเราต้องไปหาไม้เพิ่มแล้วก่อนอื่นสิ่งที่ผมจะทำก็คืออันนี้ครับ Pickaxe Diamond ครับเพราะว่าจำเป็นจะต้องใช้แน่นอน จริงๆ pickaxe diamond นี่ใช้แทนอาวุธได้เลยนะ บอกเลยว่ารุนแรงมากๆ แล้วอาวุธมันมีแค่นี้เหรอ ไหนบอกว่ามันน่าจะมีอะไรแปลกๆกว่านี้นะ โอเค เราไปดูเกาะเห็ดกันดีกว่าครับว่ามันมีอะไร เราคงต้องใช้ไม้เยอะหน่อยในการไปเกาะเห็ด แล้วกูเอานี้ขุดไม้อีกแหละ <laughs> ด้วยความที่ชินมืออะไรอย่างงี้ปะเหมือนแบบเอาขวานไว้ตรงนั้นตลอดแล้วพอเปลี่ยนที่ขวานแล้วก็ชิน ตลกว่ะเฮ้ย เหมือนคนบ้าเลยอะเอาพลั่วตีไม้อะไรเงี้ย ถ้าไปเจอคนจริงๆเอาพลั่วตีไม้คงแบบเอ้ยหรือเป็นอะไรนี่ หรือเต็มบอลนี่เอาพลั่วมาตัดไม้ทำไมนี่ อุ้ยโหเจ็บ เริ่มจากกลางค่ำกลางคืนนี่แล้วฮะ ผมว่ามันใกล้แล้วแหละ ใกล้ที่จะหมดเวลาแห่งความสุขแล้ว เพราะว่ามันผ่านมาหลายวันแล้ว หลายวันในเกม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งน่าจะเป็นโหมด hard แล้วล่ะ แล้วก็น่าจะยากอยู่ เรา Wither นี่ก็คงไม่ได้กินง่ายๆแน่เลย ไม่ขนมแน่ๆ เกาะเห็ดครับ ต้องมีอะไรแน่ๆครับ แล้วสิ่งที่ผมเห็นคือเพชรครับ ข้างล่างตรงนู้นนะ เห็นไหมฮะ โอเค เดี๋ยวเรามีไม้อยู่พอสมควรฮะ เอามาทำเป็นบล็อกไม้ได้ ก็จะได้ต่อว่าข้ามไป อีกแล้วครับ ต่อบล็อกอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อบล็อกสักครู่นะครับ เผื่อว่า จะย่นระยะเวลาไปได้ อันนี้เราย้อนกลับมาเกาะที่แล้วนะครับ แล้วก็ มาเจอสิ่งนี้ครับ ซึ่งเราไม่ได้สังเกตมาตลอดครับ มันอยู่ตรงนี้มานานแล้ว ซึ่งปล่อยมันไปครับ เราก็จะหาเพื่อนให้มันครับ โดยการวางอันนี้ไว้ข้างๆ นี่ครับ ผมไปเจอไอ้นี้ครับ ที่เราลืมสำรวจครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสำรวจ อ๋อจะตกน้ำอะไรหลายรอบเนี่ย โดยการผมทำเถาวัลย์ขึ้นไปนะฮะ แทนบันได เราจะขึ้นง่ายนิดนึง โอเคครับ โอ้โห หัวอีกแล้วครับ หัวอีกแล้ว ขุดหัวก่อน ขุดหัวเก็บไว้ ไอหัวพวกนี้จะได้เอาไปสร้างเป็น Wither ด้วย โอเค เยี่ยม ผมมีเตียงด้วยอ่ะ เฮ้ย ที่นี่มันน่าอยู่สุดๆเลยอ่ะ มีชั้นหนังสือ มีหม้อปรุงยาด้วยฮะ โอ้โห เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมครับ เห็นเหมือนที่ผมเห็นใช่ไหม นี่ครับ อุปกรณ์ในการต่อสู้ครับ ทั้งอุปกรณ์ตกปลา ทั้งยาสเต็งครับ ยาหายตัว แล้วก็หนังสือครับ ต่างๆนานาฮะ คือครบ เครื่องการต่อสู้ฮะ เพราะฉะนั้นผมขอเลือกที่นี่เป็นบ้านใหม่ของผมแล้วกันนะ เราก็จะทำการนอนเพื่อ save ฮะ save ดิ โอ้โหครบว่ะครบสุดๆเลย ครบแล้วไม่เลิกนะ ไอ้ยาบ้าฮะ งั้นเราต้องหาเพชรก่อนครับเอามาทำงั้นผมเก็บหัวไว้ในนี้ก่อน โอเคงั้นเราย้ายบ้านมาอยู่นี่ก่อนฮะย้ายบ้านก่อนโหสำคัญมากๆไอเทมเหล่านี้คือแบบเป็นไอเทมที่เอาไว้สำหรับใช้จบเกมจริงๆอันนี้กันธนูฮะอันนี้ป้องกันเลเวล4อันนี้ต้องใช้แน่นอนอันนี้ป้องกันเลเวล4เหมือนกันอันนี้ใช้กระดาบครับได้กระดาบอันนี้ตีเอาไว้ตีพวกแมงมุมหรือว่าอะไรที่มันไม่ใช่คนนะฮะ นะครับผมแล้วก็อันนี้ knockback ตีแล้วก็เด่นโอเคผมจะแยกหมวดหมู่ไอเทมตามนี้นะฮะ โอเคครับโหสุดยอดเลยอะ พร้อมจะต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดแล้วอะ แล้วก็ไอ้ข้างล่างเนี้ยที่เป็น Nether เนี่ยเอาไปทำน้ำได้ฮะเอาไปทำน้ำได้ สูตรการปรุงยาผมยังไม่ค่อยชัวร์นะจำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที นี่มัน soul sand นี่หว่า ถ้าเอา soul sand มาหลายๆอันมันก็สร้างเป็น Wither ได้นี่ อย่างนี้เราก็ไม่ต้องไป Nether ก็ได้มึงเนี่ยถ้าสมมติว่าเจอ soul sand อีกอะ ก็หัวมาปัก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 แล้วก็แบบกลายเป็น Wither แล้ว Wither ก็มากินเราอร่อยเลย โอเค งั้นเราเก็บของไว้ตรงนี้ก่อน นะ โอเคครับเดี๋ยวเราต้องไปเอานี่ด้วยครับเราต้องไปเอา emerald มาแลกลูกธนูครับเพราะว่าเราไม่มีลูกธนูเลยสักลูกหนึ่ง นะแล้วเราก็มีบ๊อบเรามีบ๊อบบี้อยู่ครับนี่ฮะไอ้บ๊อบเนี่ยฮะไอ้บ๊อบอยู่นี่ฮะ นี่คือไอ้บ๊อบครับ นี่คือไอ้บ๊อบฮะ อยากคุยกับบ๊อบฮะ ปล่อยบ๊อบไว้ตรงนี้ก่อนครับอย่าไปยุ่งกับครับบ๊อบเขาครับ โอเคฮะเราจะกลับไปสำรวจเกาะที่เป็นเห็ดอันนู้นต่อครับ โดดดึงๆไป เขาบอกว่าวิ่งแล้วกระโดดจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นครับ ไม่รู้จริงไหมแต่ว่าผมว่าจริงนะ แต่วิ่งแล้วตกนี่ไม่ได้ทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะ ฝากไว้ตรงนี้ อะไรวะ jungle โยนลงไปเลย ไปครับเราจะออกเดินทางกันต่อฮะไปยังเกาะเห็ด ผมกลัวมากเลยอะว่าพอมันปิดโหมดไอ้นี่แล้วอะปิดโหมด โหมดไอ้โหมด peaceful แล้วอะมันต้องมีสัตว์ประหลาดอะไรโผล่มาแน่ๆเลยเพราะว่า มันพูดถึงมังกรนะมันบอกว่ามีเอ้ยเอาพูดอยู่ดีๆก็ตกไปตายเฉยเลย อะไรวะเฮ้ย งงเลยเดี๋ยว อะไรวะ ไอ้บ้าคุยอยู่เมื่อกี้ชิปผมก็ติดอยู่ทำไมมันตกไหมอะ เฉยเลยงงเอาใหม่กลับไปก่อน อะไรวะเฮ้ยนี่มันใช่บอนี้ นี่มันการผจญภัยสุดขอบฟ้าหรือการผจญภัยตกโลกเนี่ย โคตรพ่อเกาะลอยฟ้าตอนที่2เฮ้ยอะไรอ่ะมันมีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นปะเห็นปะ เหมือนมันคนเหลือแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรวะตรงนั้นน่ะเห็นปะ ไปฮะให้ไวเลยไปดูกันว่ามันคืออะไร ไปดูกันเร็ว ไปดูกันเร็ว เฮ้ยอยากรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะต้องการที่จะรู้เดี๋ยวนี้ now ไปฮะไปดูกันเดี๋ยวนี้ จะถึงไหมเนี่ยวันนี้ หลับแล้วเนี่ยหลับแล้วหลับแล้ว 3,000 ปีผ่านไปมนุษยชาติก็ยังต่อบล็อกเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่มีการพัฒนาขึ้นเลย เฮ้ยจะถึงแล้วนี่หว่า <laughs> มัวแต่บ่นโอเค 5,000 ปีผ่านไปมนุษยชาติเริ่มมีหัวคิด มนุษยชาติได้ค้นพบเกาะเห็ดเกาะแรกเนี่ยน่าเกลียดมากเลยน่ากลัวมากเลยไม่กล้าไปยุ่งกับมันเลย อะไรอ่ะ อันตราย ยาพิษ อะไรวะ อ๋ออันตรายยาพิษ แค่เนี้ย กูมาเพื่อแค่เนี้ยนะ แค่อันตรายยาพิษเนี่ยนะ จริงปะเนี่ย นี่ฉันมาทำอะไรเนี่ย ฉันมาเพื่ออะไร โอ้กลับไปสำรวจเกาะแรกกันดีกว่าผมว่าเรายังสำรวจเกาะแรกได้ไม่ดีพอฮะ เดี๋ยวผมว่าผมขุดเพชรตรงนี้เอาเพชรตรงเนี้ย มาทำไอ้นี่ก่อนดีกว่า มาทำอะไรวะ เดี๋ยวนะดูพิกัดดีๆ โอ้ยโห โคเรวา นานี่ โอนโตนี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่ โอ้ย โคเรวา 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 คนตัวนี้ ไอ้บ้าเอ้ยไม่เอาแล้วพงเพชรอะตกไปตายเนี่ยกูไม่เอาละพอเลิกกัน ไม่เอาละช่างมันไม่สนใจละ กลับไปที่เกาะเริ่มต้นของเราดีกว่าครับ ป่านี่ก็รกเหลือเกิน มีพัมกินอยู่หลายอันมากๆนี่ครับทางออกของเราอยู่ตรงนี้ ลงไปตรงนี้ครับอึ๊บ แล้วก็ลงไป อึ๊บอึ๊บอึ๊บกระโดดข้ามตรงนี้มาครับแล้วก็ขึ้นตรงนี้โอ้ทำไมตรงนี้ทางมันหวาดเสียวจังวะ ขึ้นตรงนี้ครับแล้วก็ไป นี่ครับเรากลับมาที่เกาะแรกกันแล้วฮะ โอเค ฟู เราควรจะสำรวจเกาะนี้ให้ดีก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปที่อื่นนะ เอาจริงๆถ้าผม กำลังจะพูดว่าเอาจริงๆมันก็ไม่เห็นจะมีอะไรสักพักขุดลงไป กำลังจะพูดว่าไม่มีอะไรเลยเนี่ย กำลัง โอ้โหมันมีอะไรแน่ๆแล้วตอนเนี้ยโอเคครับ โอเคตอนนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆแล้วในเนี้ย โอ้โหแบบนี้นี่อันตรายแน่ๆเลย น้ำแบบนี้ด้วย โอเคครับผมจะเริ่มสำรวจต่อแล้วนะ เดี๋ยวเอาดินมาอุดปึ๊บ โอเค ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่หว่า ไอเราก็ตกใจไปเองนึกว่ามันจะมีอะไร มันก็มีแค่เหล็ก กับน้ำเสียงน้ำที่แบบ แปลกประหลาดเลยอะ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย โอเคครับงั้นเราก็ลองขุดๆเล่นดูแถวนี้นะเผื่อจะเจออะไร ตามเสียงน้ำไปดีกว่าฮะเสียงน้ำ อยู่ทางขวามือ หรือว่าอยู่ข้างบนวะ อันนี้เพิ่งเป็นเกาะแรกที่เราเกิดนะครับ โอเคผมก็ยังไม่ค่อยเจออะไรเท่าไหร่นะ เรากลับขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า โอเคครับผม กลับขึ้นข้างบนกันโอ้โหกลับยากจัง โอเค ยังไงดีอะอย่างนี้แล้วกัน นี่จะได้ขึ้นมาใหม่ได้ โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับมันแค่ปิดเอาไว้เฉยๆตรงนั้นเราก็สำรวจแล้วนะครับตรงนี้ก็สำรวจแล้วนะครับ เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะเห็นปะ เฮ้ยมันมีกล่องอยู่กล่องนึงนี่ว่ะตรงนั้นน่ะเห็นปะเห็นปะมันมีกล่องอยู่อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีกล่องครับมันมีกล่องอยู่กล่องนึงครับตรงนั้นครับตรงนั้นนะนั่นนะครับตรงนั้นนะครับมีกล่องอยู่ครับ เอาละครับ ได้เวลาครับตามล่าหาความจริงฮะ ในเกาะแห่งนี้ต้องมีอะไรแน่ๆครับเชื่อพี่ งั้นพี่จะขุดลงไปตรงๆนะฮะ เนี่ยมันอยู่แถวนี้แหละขุดลงไปตรงเนี้ยขุดไปตรงๆเนี่ย ตกก็ตกอ่ะช่างแม่ง ตกก็ตายอ่ะ นี่ไงโอ้โหเกือบตก โหได้ยินเสียงลาวาด้วย เฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเมื่อกี้ผมเห็นกล่องอยู่กล่องนึงอ่ะใช่ป่ะคือเห็นเหมือนกันดิมันต้องเห็นอยู่เหมือนกันอยู่แล้วก็มันดูจอเดียวกันอยู่อ่ะ เนี่ยมันต้องมีกล่องอยู่ตรงนี้เว้ยอยู่ข้างๆข้างหลังตรงเนี้ย เอาละครับการตามล่าหาความจริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ไม่ใช่กำลังจะเริ่มต้นโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โอ้โอ้ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้โหเกือบไปแล้ว โอเคค่อยๆไป เราอ้อมไปได้ครับเราอ้อมไปได้ เพชรครับ เยี่ยมไปเลยให้มันได้อย่างนี้ดิ อย่างนี้ค่อยคุ้มค่าที่ลงมาหน่อย เพราะทุกเกาะมันต้องมีเพชรอยู่ นี่กดชิปไว้จนแบบนิ้วจะหักแล้วเนี่ย เนี่ยมันต้องมีกล่องอยู่กล่องนึงแถวๆเนี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ้อมๆไปอ้อมๆวนๆไปวนๆรอบๆตรงเนี้ยถ้าไม่ใช่ตรงนี้ก็แปลว่าเราลงมาผิดทาง โอเค มันชักจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วครับแบบนี้ฮะ เฮ้ยนี่ไงเราวนมาถึงตรงที่มันเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งที่แบบมันแข็งแล้วอะน้ำแข็งที่ไหนมันไม่แข็งวะน้ำแข็งที่ไหนมันเหลวมั้ง ไอ้บ้ากูก็ฮาอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ กบแม่งเลยซ่า ลาวามันก็จะละลายก็จะไหลออกไป ลาวาเป็นอะไรที่ควบคุมยากมากครับต้องค่อนข้างต้องระวังมากๆเพราะว่า ลาวานิดเดียวนี่อาจจะตายได้เลย อันนี้เป็นบ่อลาวาอ๋อโอเค อ๋อโอเคเราขุดมาโดนหล่อลาวานี่เอง โอเคไม่เป็นไร โอเคครับตอนนี้เราเป็นรูหนึ่งแน่ๆโอเคเป็นรู นี่ครับธารน้ำแข็งที่มันแข็งอยู่ฮะที่เราเห็นเมื่อกี้ แล้วข้างล่างตรงนี้มันก็ต้องเป็นสิ่งที่เราเห็นเป็นกล่องหนึ่งกล่องแน่นอน อยู่ตรงนี้ครับข้างล่างตรงนี้แน่ๆที่เราขุดกำลังขุดลงไปเนี่ย โอเค นี่ฮะตรงนี้ครับ โดดลงไปเลยดีไหมเนี่ย เฮ้ยเรามีเถาวัลย์นี่หว่าเราขึ้นไปได้อยู่แล้วเว้ยสบายแล้วโดดลงไปเลย โอเคปักไฟไว้ We are the champion my friend เจอแล้วโว้ย เจอแล้วไอ้สุด นี่ครับ สุดยอดไอเทมที่เราตามหาครับเสื้อ chain armor ครับ สุดยอด เขาบอกว่านี่คือสุดยอดแห่งเสื้อเกราะ เสื้อเกราะโซ่แล้วฮะเขาบอกงี้ โอ้โห ยอดจริงๆไม่เสียแรงที่ลงมาบอกเลยงั้นเราลองวนๆรอบๆตรงนี้ดีกว่าแล้วก็กลับขึ้นไปข้างบน ไอ้ปัญหาตอนลงเนี่ยไม่ใช่ปัญหาครับปัญหาคือตอนขึ้นครับ กูจะขึ้นยังไงดีล่ะครับเนี่ย นั่นสิครับผมเริ่มมีปัญหาแล้วครับคุณชาคิดครับ คุณชาคิดครับผมจะขึ้นยังไงครับคุณชาคิดครับ ลงได้ครับแต่มันขึ้นไม่ได้ครับคุณชาคิดครับคือมันมีปัญหานิดหน่อยครับ เออ งั้นไอเสื้อเฮียนี่ไม่ต้องใช้แล้วมั้งเนี่ย บายนะเราจะคิดถึงนายเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเก็บไว้ก่อนดีกว่าเผื่อไว้ งั้นเราขอเสียสละไม้อันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเจอเพชรอีกแล้ว เฮ้ย ประตู Nether ไอ้ห่าขุดเล่นไปขุดเล่นมาเจอเลยเอาแล้วไม่ใช่เล่นๆแล้วท่านผู้ชม เอาแล้วครับอยู่ข้างๆเพชร2เม็ดอันนี้ฮะ เอาละครับ เอาละครับมันชักจะเริ่มมีเงื่อนงำฮะ เราเจอประตูนรกครับตอนนี้ เราต้องทำทางลงก่อนครับประตูนรก เราต้องทำรูลงไปดีๆฮะ รูลงไปดีๆ ทำให้น้ำเป็นบล็อกเดียวฮะวิธีการทำให้น้ำเป็นบล็อกเดียวก็คือทำให้มันเป็นรูนั่นเอง เป็นรูแบบนี้ ปักไฟเอาไว้ครับเดี๋ยวตัวเชี่ยอะไรมาเกิดอีก เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดมากๆ กระโดดลงไปตรงนี้เราจะไม่ตายครับ เพราะเราจะติดเถาวัลย์เป็นไงล่ะ step ของทาซาน โอเคครับ ตอนนี้เรารู้แล้วครับว่ามันมีประตูนรกอยู่ข้างล่างเรานะครับ แค่ใต้ตีนเราเท่านั้นครับ ก็ตรงนี้มันมีของอยู่ข้างบนนะครับ ซึ่งเราจะขึ้นไม่เอาแน่นอนนะ ไม่มีทางที่จะไม่เอานะครับ ตรงนี้ฮะ ไปครับ ขึ้นนะโหยโชคดีมากๆเลยนะเมื่อกี้ คือ ไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงนั้นอะคือขุดมามั่วๆ แล้วก็เจอชุดไม่พอเจอของอีก โอ้โห สุดยอด นี่ครับ เราจะทำเถาวัลย์ไว้อย่างงี้ครับ เพราะเดี๋ยวพอมันโตปุ๊บฮะ เราก็จะลงได้ง่ายๆครับ อ้าว ไอ้กล่องนี้เรามาโดแล้วนี่ว่ะ เอามาโดตอนไหนเนี่ย กล่องนี้ อ๋อ ไอ้น้ำนั่นไง อ้าว ลืม มาทุบกล่องทิ้งฮะ โอเค แล้วก็ลงครับ โอ้โห จะลงไงดีเนี่ย มันมีวิธีลงวิธีหนึ่งครับ แต่ว่าเราไม่มีน้ำแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราก็ พ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วย โอ้โห ครึ่งหัวใจพอดีไม่ตาย โห โห สุดยอด อมตะ เอาแล้วครับ เราเจอประตู Nether แล้วนะครับ เราจะไปลุย Nether กันครับ เราขอพัก part ที่2ไว้เพียงเท่านี้ครับ <coughs> โอ้ย สำลัก เจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย เดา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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษโทษ อย่าลืมสนับสนุนเกมแท้กันเยอะๆด้วยนะครับ